รุ่งนภา ปุญญานุเดชนะคะ จากวิทยาลัยวิศวการล้านนานะคะ พร้อมด้วยท่านผู้บริหารนะคะท่านรองของวช.ท่านผู้บริหารแขกผู้มีเกียรติท่านนักประดิษฐ์วิจัยและสื่อมวลชนทุกท่านค่ะ ในโอกาสนี้นะคะ ทางสำนักงานการวิจัยแห่งชาติวช.ภายใต้กระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิทยากรรมต้องขอแสดงความยินดีกับท่านนักประดิษฐ์นักวิจัยอีกครั้งหนึ่งนะคะ ที่ได้นำผลงานไปสร้างชื่อเสียงในเวทีระดับนานาชาติที่ฮ่องกงค่ะ ซึ่งเวที AEII นะคะ ถือว่าเป็นอีกเวทีหนึ่งที่ได้มีการดำเนินการมุ่งเน้นนะคะ ในการ ให้การสนับสนุนนะคะ กับสิ่งประดิษฐ์และนวัตกรรมในมิติที่เกี่ยวข้องกับการใช้ประโยชน์โดยเฉพาะในเชิงของธุรกิจ งานที่ได้จัดขึ้นเมื่อวันที่ 4-5 ธันวาคม 2568 ที่ผ่านมาณเขตบริหารพิเศษฮ่องกงนะคะ แห่งสาธารณรัฐประชาชนจีน เราก็ได้เห็นผลงานจากนานาองค์กร นานาประเทศที่ได้ร่วมกันเข้าสู่เวทีในระดับนานาชาติ ซึ่งในนามของประเทศไทยเราก็ได้มีท่านนักประดิษฐ์นักวิจัยนำผลงานเข้าสู่เวทีการประกวดนะคะ ร่วมๆเกือบ 30 ผลงานทีเดียว ซึ่งในโอกาสของการจัดกิจกรรมดังกล่าว ทุกผลงานนะคะ ก็ได้เทียบเคียงกับมาตรฐานของท่าน นักประดิษฐ์ท่านนักวิจัยจากประเทศต่างๆนะคะ จากองค์กรนานาชาติ ซึ่งในส่วนของผลงานที่ได้เข้าสู่เวทีที่ฮ่องกงในปีนี้ก็มากกว่า 100 ผลงานนะคะ มีนานาประเทศทั้งเอเชียแล้วก็ที่ทางยุโรปที่ได้ร่วมประกวด เนื่องจากของประเทศไทยนะคะ จาก 13 หน่วยงานทั้งภาครัฐ รัฐวิสาหกิจนะคะ สถาบันการศึกษา แล้วก็ยังมีทางโรงเรียนด้วยนะคะ ระดับมัธยมก็ได้นำผลงานผลิตการนวัตกรรมเข้าร่วมประกวดในเวทีดังกล่าวค่ะ เป็นที่น่ายินดีเป็นอย่างยิ่งที่ผลงานของนักประดิษฐ์ไทยนะคะ สามารถคว้าเหรียญรางวัลประเภทต่างๆ แล้วก็ยังมีผลงานที่รับรางวัลนะคะ CAI Award Invention นะคะ Innovation จากทาง China Association of Invention นะคะ จำนวนถึง 2 ผลงานทีเดียว และผลงานหนึ่งในนั้นก็คือเรื่อง Peptoderma Bio Cosmetic Scar Gel ของท่านรองศาสตราจารย์ดร.มารีนาเกียรติทัชชาญและคณะจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารี ก็ยังมีผลงานที่เกี่ยวข้องโปรแกรมช่วยตัดสินใจนะคะ ในการใช้ พลังงานไฟฟ้าเพื่อประเมินความคุ้มค่าในการติดตั้งโซลาร์รูฟท็อป อันนี้จากการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยนะคะ โดยทาง คุณทิตินันท์ศิริประภาวัฒน์และคณะค่ะ ซึ่งตอนนี้ในช่วงต่อไปวช.ก็ขออนุญาตเรียนเชิญนะคะ ที่จะได้นำรางวัลดังกล่าวมาร่วมแบ่งปันประสบการณ์ผ่านเวทีเสวนา From Idea to Award ค่ะ เส้นทางความสำเร็จของนักประดิษฐ์ไทยในเวทีนานาชาติ ซึ่งก็จะ เชิญท่านนักประดิษฐ์นะคะ มา เล่ามุมมองนะคะเล่าความมุ่งมั่นแล้วก็เล่าในส่วนของสิ่งที่ได้มีการเตรียมความพร้อมจนสามารถเดินทางไปคว้ารางวัลในเวทีระดับนานาชาติในครั้งนี้ค่ะก็ในโอกาสนี้ต้องขอแสดงความยินดีนะคะกับท่านนักประดิษฐ์ทุกท่านที่ได้รางวัลนะคะแสดงความภาคภูมิใจนะคะกับการเป็นตัวแทนของประเทศไทยในการสร้างชื่อเสียงแล้วก็ผลักดันให้เห็นมาตรฐานของผลิตกรรมนวัตกรรมของไทยก้าวสู่เวทีโลกในนามของประเทศไทยค่ะขอขอบคุณค่ะ
ขอขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการสำนักงานการวิจัยแห่งชาติ ดร.วิภารัตน์ ดีอ่องเป็นอย่างสูงค่ะ และท่านยังให้เกียรติอยู่ด้านบนเวทีก่อนค่ะ เพื่อทำการมอบของที่ระลึกให้แก่ทางนักประดิษฐ์ไทยนะคะที่ได้รับรางวัลทั้ง3ท่านค่ะ ในลำดับต่อไปนี้ค่ะ ขอเรียนเชิญ ดร.สาวิตรี ปราโมทณ อยุธยาค่ะ จากสถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทยค่ะ ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ ขอเรียนเชิญท่านค่ะ ซึ่งมาพร้อมกับผลงานเรื่องโปรแกรมตรวจจับโรคกิ่งแห้งในต้นทุเรียนโดยใช้ภาพถ่ายทางอากาศค่ะ
โอเคครับมองกล้องนะครับหนึ่งสองสาม
มีกล้องด้านหลังเพิ่มเติมนะคะ ค่ะ และในลำดับต่อไปค่ะ ขอเรียนเชิญคุณวลัญชพรบุญนนท์แต้ค่ะ การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยค่ะ กับผลงานเรื่องโปรแกรมช่วยตัดสินใจวิเคราะห์และการใช้พลังงานไฟฟ้าเพื่อประเมินค่าความคุ้มค่าในการติดตั้ง
โอเคครับมองกล้องนะครับหนึ่งสองสามครับ
ค้างไว้ ก่อนนะครับขอ
Solar Rooftop and Battery Energy Storage System ค่ะ
อนุญาตครับ 1 2 3 ครับ
ในลำดับต่อไปค่ะ ขอเรียนเชิญคุณยานวรสศรีจันทร์ค่ะ วิทยาลัยพาณิชยการบางนาค่ะ ขอเรียนเชิญค่ะ ซึ่งจะมาพร้อมกับผลงานเรื่องสบู่ฟองฟู่สารสกัดจากใบชะพลูค่ะ
โอเคครับมองกล้องนะครับหนึ่งสองสามครับ
ค้างไว้ก่อนนะครับมองกล้องครับครับครับสักครู่ครับ
มีกล้องหลังเพิ่มเติมนะคะ
โอเคครับ
ขออนุญาตอีกหนึ่งช็อตนะคะ ในลำดับต่อไปค่ะ ขอเรียนเชิญท่านนักประดิษฐ์ถ่ายรูปร่วมกันกับทางท่านผวช.และขอเรียนเชิญค่ะ ท่านรองสิรินธรค่ะ ขึ้นมาถ่ายรูปด้านบนเวทีขอเรียนเชิญค่ะ นอกจากวันนี้เราจะมีในส่วนของการแถลงข่าวแล้วนะคะ
โอเคครับ
เราก็จะมีเรื่องของการแลกเปลี่ยนประสบการณ์ From Idea to Award ค่ะ
ขอกล้องนี้ก่อนนะครับมองกล้องนะครับหนึ่งสองสามครับก่อนครับ
ข้างหลังด้วยนะครับ
โอเคครับ
โทษนะครับในการขยับ